ให้เขาลูกเอ้ย
น้อยกับผสมน้อย
จะแม่นเด้
สบายดีพี่น้องสบายดียามแรง
อะทุญา
อะทูนะ อะทูนะ
ทุญาลูกเอ้ย
อะทูนะฮะ ลงนา โอ้ย้
โอ ขาสัตว์ลงหันน้อ
คุณ อืม
อย่าเล่น
จอกไฟกันนะนะ นี่นะบ่มีนะบ่แม่
อะไรมียัง มียังหันน่ะ
ของเขา เขา
น้องมีด
เมียน เมียน
มาลูกมามามาไปไป
เมียน
ของเขา อันนี้ของเพิ่นของเขากับ
ของเขาเต้ ของเขา
จักจักมีหยัง
เอา
มียัง
สไตล์สไตล์ใส่จอกซักซะก่อนเพื่อมีน้ำแข็ง
น้องเวลากับน้ำ หมดเลยได้หนังกูถอ เอามาคนงานนี่ มามาว่าจะรอด
คนงาน
มาหนามาเบิ่งในคนงานนะ อืม
โอ้ยไม่ขึ้นมันก็เดียวเดียวขึ้นแล้วนี่
มาอันนี้ไปที่นี่บ้านเนี่ย
รีวิวบ้านแม่บาลูกกับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นนั่นเสริมสล้อเพิ่น ซื้อ <laughs> ของประดับเพื่อนนี่ได้ เฮารถย่านมันย่านไหม้ถือกันแหวนเพิ่นย่านมันจ้อยเห็นน้อยหนึ่งแตกได้ฮะ อันติดอันกระจกแหวนอันแม่นสิบ่บ่แพง แผ่นหนึ่งนั่น ห่วย เท่าไรแสนหาหัว
พ่อเขาเจ้าจังบ่ พ่อเขาเจ้าจังบ่ใช่อันเล็กตัดสปาดอก คนแล ตัดจนว่าแหวควัน
ถ้าก็อยากว่าซื้อเล็กตัดมาก็ซื้อมาเองของตัวเองจะเฮ็ดเองเลย มันบ่ดี ซื้อใหม่ได้
สิลงมานะเอ้า บ่ลงก็จะเอามาครับ เอาอีหลันเอาหละนะ
บ่
ลงนะ
เออ สิลงไปเอา กำลัง ใส่ วงกบพี่น้องเอ้ย วงกบกับสอง สองสี่ห้า ใส่หาอันบ่วงกบนี่ ใส่หาอันบ่ บ่ โอ้ เพื่อนแล้วล่ะสลองเด้องัวตัวหนึ่งโลด
เจ้าบ่ได้บ่
ฮะได้กระจายเงินเฮา ฮะ คืออยู่ หาผู้มาเฮ็ดเวียกซอยเราอ่ะ แม่นบ่สาย หาผู้มาใส่เงินซอย เออ ผู้เดียวบ่ไหวเนาะ ไหว ออกไปแล้วบ้าน
เอาผู้เดียวนี่ก็เลี้ยงมันกุ้มก่อน
โอ้ยเลี้ยงบ่กุ้มแล้วกินหลายโพด บ่
ใกล้สิส่งขึ้นพ่อแม่แล้วเลี้ยงบ่ฮอดกอดบ่
นั่น <laughs> ยุ่งขึ้น ยุ่งขึ้นยุ่งขึ้น <laughs> มันอืด เว้านัวหัวม่วนพี่น้อง เพิ่นซื้อตู้ใหม่ได้พี่น้องเอ้ย โพ ใส่วงกบ เตรียมแอม ทางเบิ่งมืออื่นค่ะใส่มื้อนี้แล้วก็แอมมื้ออื่น ซื้อตู้ เพิ่นหันมาข้างนี้ได้พี่น้องเอ้ย เฮาก็ บ่ได้ขึ้นไปจังได๋กรีดเพิ่น เพิ่นเฮ็ดเวียก ซื้อตู้ เสริมสลองตู้นางใหม่ เลื่อนมาทันได้ขึ้น นาง เอาซื้อตู้มาไว้ใส่ ใส่เสื้อผ้าได้ใส่หมอนก็ได้พี่น้อง ตู้ตัวนี้ ใส่เสื้อผ้าใส่หมอนก็ได้อ้าว กระเดี่ยวไม่ได้อยู่ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมูแดงดินครบ มีฟอตากับ ร้านชายหรือว่าร้านเคย จักมือได้สิได้ขึ้น สิไปใช้
ไปแล้วตกเลย
อย่ามาขึ้นได้
มาพี่
ทรายกับเรือลายเนาะ
แม่นดินเบิด
อืม เอาเขาตารางเฮือนเลยแหละ
แม่นใส่เพื่อนก่อน
อืม โยกเขาแต่
ยังหกตอนนี้ยังหก
โยกเขาตารางเฮือนเรียบร้อย บ่มีปัญหา
ยังหกยังเมียนบ่ได้ ยังเนื้อร้ายน่ะ
หิน
ตาย
หินทรายนาง
ใช่
หินทรายทราย ทรายท้องตัวผลายเนาะ
หินบ่มีก็ใส่มาให้เดี๋ยวเอาดิน
บ่เพราะว่าโตบ่ค่อยได้ใส่หินเด้เพราะเฮาใส่หินตลอด
แต่หินนะมันมี
หึ
บ่มี
อืม จกเสก ต้องตีใหม่เส้นใหม่ยังใหม่ วงกบ อืม ป้าพี่น้องเขาก็สิลงหน้าพุ่น เพิ่นก็พาวอยากขึ้น ปีนี้แหละบ่เฮิงไม่นานเกินรอ สิสงสัยสิมีข่าวดีอยู่พี่น้องเอ้ย จักมื้อได้แหละ ข่าวดีขึ้นเฮือนเพิ่นบ่หรือว่าแนวใด ข่าวดีจะขึ้นบ้านบ้านใหม่ เอ้ย <laughs> โอ้ไป เนาะ ลงหน้าก่อนพายุหน่อยลงก่อนเลย โอ้ มาแม่เฮือนเพิ่นกัน เป็นลูกเป็นหลาน ฮะ ป้าดเถอะ ขึ้นเฮือนบ่ยากว่าป่นแมงจีนาย บ่จ้างบ่จ้างไปเยื้องนะบ่แมงจีนาย <laughs> อีลอยอย่าไปไหน อีป้าสิลงหน้าไปเร็ว
ตอนนี้เงินเจ้าหัวกับคนไม่กินได้กิน เอา
ลงหน้ากับพี่น้องเอ้ย เนี่ย ฮะ เอาบอกอีแม่เลยเด้ เออบอกอีแม่เลย
ว่าสิจักคือว่าเอาแขนเดียว
เออบอกแล้วว่า
บอกว่าวันไหน
หึ ไปคุณ อายุเอ้ย เยอะแยะเอ้ยอะดูดิเอ้ยอะดูดิเด้ยคุณ สิเตรียมลงนา คักแล้วเพิ่นสิได้ลงนาเออแหนงหน่อไม้อะไรใครคือบ่เห็นสนะนะ แหนงหน่อไม้ มัก มักพริกกะไปดูดน้ำใส่แล้ว ฮะ มีแต่เวียกพี่น้องเอ้ย มักพริกกะสิชุกอีเด้
จะไปดีปะลุง จะไปดีปะลุง
เฮ้ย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  ลงหน้าพี่น้อง มะขามกับอะไรมาต่อยเอาเลยมันแห้งอันนั้นแบบ มันแห้งมันแมง มัน ไว้ไปใส่ต้มใส่แกงยามนั่น
มันเป็นยังจะทำ
แห้งคือกัน หากว่าพังเบิ่งมืออื่นสิได้มาต่อยบ่ หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยผู้ หลังจากลงแต่หลังคาแล้วก็ต่อไปหาตึกแห่ กับลูกกับหลาน จักงัวผู้ใด ยามนี่นะพี่น้อง แห้งแล้ง อากาศปีนี้ร้อนแห้งอีหลีได้พี่นี่ แดดจนว่า ทอดไข่ก็ได้
มันง่วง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  ไอ้นี่ไอ้นี่ ไอ้นี่
โอ้ ใช่ เอามันได้ลูกเลยตัวนี้นะ อืม งัวเมตาค่ะขึ้นมากินน้ำหมดเลย เมื่อวานนี่เห็น เห็นแบะ ซุปเก่ามากินบักพริกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ทั่วเฮากะสิประมาณนี้มันกะสีเนาะ มันกะบอดอยู่แบะดอก เขาเจ้าปล่อยมาคือเก่า เห็นผมมีอยู่หลังคา เพื่องเห็น ผมมีโอ้ยจักเห็นอะไร ปลูกหยังก่อนน่ะนะปลูกผัก อืม เออยามน่ะได้กินอยู่ดอก โอ้แม่ตาปลูกผักปลูกหญ้า อืม
แล้วบ่ได้ปลูกได้มาไกลสะเลยนะ อ้าวไปมาได้ไง สวนเฮือนและทางเฮือนมันเต็ง
อืมออกหลายอีหลีเนาะ
โอ้ยเต็งขังไปสิไปว่าหยังอันนี้สวมหัวผู้
เบี้ยบักพริกออกหลายดิ
จะมาเขาใช้บินเขาบ่
ไปพี่น้องไปไปหาตึงคงตึงแห อยู่ดีไม่แห้งมาทุกคนทุกคนคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้อง ยุ อายุ อาดุเอ้ยอาดุ อายุเอ้ย อาดุเอ้ย อ้าวหมู
ผักแล้วเนาะ ผักแล้วอยู่บ้าน ลงงางไป
สิไปไหนได
มึงเห็นไม่ใหญ่มึงถูก
อืม จนแบบมีทางหายใจเลย เยอะ
แซมเบิด
ไปแล้วพี่น้องไปไป เอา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 บาดเดียว เอาเยอะ เฮ้ เอาเอาเอา
งงเบิ้งลงนะแม่